โหมีสองคัน คันหนึ่ง คุณคันหนึ่ง สองคัน ตัดหญ้า <laughs> มีความสุขกันเบิ่ง พากันขี่รถ <laughs> ไปแล้วแล้วแล้ว เสร็จแล้วตรงนี้ เออยังบ่เสร็จ แล้วเพิ่นออกไปพูน ไปตัดสนามใหม่ <laughs> ไปแล้ว นี่คันหนึ่ง นี่เที่ยงมาทำไมเนี่ย ตอนเที่ยงเนี่ย คลิปนี้ถ่ายไว้ตอนเที่ยงเดี๋ยว เด็กนักเรียน มาทำไม กลับบ้านทำไม
มีกีฬาที่โรงเรียนจะไป ใช่ park
โอ้มีกีฬาที่โรงเรียน
อืม
แล้วมาแอบเอาอะไรไปกินนี่ จริง ๆ เลย
Jag tar min flaska.
เอาน้ำเอาน้ำ
Jag tar i söndag.
เออ อันนั้นแหละ
เนี่ย
อืมได้ เอาอะไรเอาเครื่องดื่มก็ให้เอาเครื่องดื่มไปหรือเปล่า เอาน้ำเพราะว่ามันจะดีมากถ้าเอาน้ำถ้าจะเอาเครื่องดื่มเอากระป๋องเล็กอ่ะเอาเครื่องดื่ม น้ำมันต้องกิน อืม
น้ำดีกว่า
เอาสีฟ้า เอาสีฟ้าใส่ จะเอาโค้กเอาน้ำอะไร เอาไปได้สองอัน
อันนี้
คืออันสวนสาธารณะ ตรงที่สนามเด็กเล่นเนี่ยใกล้บ้านนี่จ้ะย่างไป5 นาทีนี่
ไม่ต้องเอาเยอะ
อืมอ้าวไม่เอาตัวนั้นนะ
อืมจะวันนั้น
เอาตัวเองจะกินอะไรเอาตัวไหนก็เอา ตัวเองชอบกินอันนั้นไม่ใช่เหรอ
อืมจะเอาอันนี้บออันนี้
ไม่ครับ ก็เทดีๆครับ
จะโลฮา
ครูให้เอาไปหรือเปล่าใจเย็นๆสิครูให้เอาไปกินหรือเปล่า
ครับ
เอาไปได้เหรอ
เอาไปอะไรก็ได้
เอาอะไรไปก็ได้
อืม
เขาอนุญาตใช่ไหมวันเนี้ย
อืม
อืม อืม
จะเอาไปซื้อไปบ่
เอาไปสแกปไปครับ
ที่ใช้ถูก
ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวไม่เอา
ไม่เอาอะไรครับ
Vi kan spisa etterpå.
ไม่เอาอันนี้หรอครับโอเค
ไม่เอา
ไม่เอาอันนี้ก็เอาอันนี้ไปครับ
ครับ
เอาอะไรอีกผลไม้
ใช่ไหมครับได้
ไม่เอาเหรอ
เอาได้
เอาได้มันมีไอ้นี่อยู่
อืมนี่อันนี้ต้องปิดดี
อืม เอาไปให้หมดอันนี้
เอาสอง
เอาไหนว่าเอาไปให้เพื่อนกินด้วย
เอาสองได้
เอาสองเอง
อืม
เอาเพื่อนมีกี่คนเพื่อนไม่มีเลย
ต้อง spara för familj också
ไม่เป็นไรเอาให้เพื่อน
เป็นไร
เอองั้นก็ตามใจ
แล้วก็จะไปเอากระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋า
เออ ไป
น้ำกับ เครื่องดื่มตรงนี้
ขนม
ขนมไม่ใช่ตรงนู้น มีอีกก้อน แล้วก็ขนม
ให้เพื่อนรอที่บันไดอีกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อืม เพื่อนไม่ขึ้นมานะ อ้าว
นี่
ไป
ขอบคุณครับอีเม
เจ๊
น่ารักดี
เพื่อนมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เอากลับไป
ขอบคุณครับแม่
โทรศัพท์นะเอาใส่กระเป๋านะเวลาเล่นน่ะ
โทรศัพท์มีอะไร
รองเท้าไง
ใช่
อืม
เดี๋ยวจะไปแล้วครับ
ไปไปอยู่ใกล้บ้านน่ะบอกให้แม่ไปรับ ตอนเลิกบ่าย 3ดูว่าแม่จะได้ไปรับหรือเปล่า เดินไป5 นาทีเอง โอเคปะ
ฮัลโหล
อืม ผงปาปริก้า พริกไทยดำ seasoning นิ่งบาร์บีคิว เต็มคือเก่า เป็นบอเล็ก
อืม
อูดแล้วนะจ๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ แซลมอนจ้า แซลมอนสดสด แร่บางๆ จ้ะทุกคนเดี๋ยวทำน้ำยำ ปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำตาลแล้วก็ ผงชูรส ใส่นี่เนาะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงเพราะว่าย่านมันเค็มไปจ้ะ หอมแดงแล้วก็ มะเขือเทศ ผักชี บักนาว โอ้ย แดนหนี ชิม พอแล้ว เดี๋ยวไปจัดใส่จาน โอเคทุกคน ยำปลาแซลมอนปลาร้าจ้าทุกคนจ้าน่ากินบ่ ทักทายทุกคนด้วยจ้ะ
จากทุกคน
มื้อนี้มาสองคนแมทธิวไปอันฟุตบอลจ้ะ3 ชั่วโมงเนาะก็บ่ได้ท่าแล้วก็ ป้าเพิ่นก็กินอยู่พุ่นจ้ะกินอยู่บนโซฟาอันมื้อนี้เพิ่นไปฉีดวัคซีนมาของไฟเซอร์เนาะจ้ะของอันวัคซีนโควิดเนาะจ้ะเข็มแรกก็เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นน่วงๆตรงนี้เนาะจ้ะเพิ่นแค่เจ็บตรงที่เข็มจิ้มไปมองนี่เองเพิ่นว่าเพิ่นอาการเพิ่นบ่มีหยังข้างเคียงจ้ะเพราะว่าหลังจากฉีดเสร็จเนาะจ้ะเขาสิให้นั่งพัก15นาทีเพื่อรอดูอาการอีหยังจังซี่เพิ่นก็โอเคแต่ ตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่นเจ็บนิดนึงตรงที่ฉีดนะจ๊ะแล้วก็ แต่ว่าหมู่น่ะมีผลข้างเคียงก็คือแบบอยากสินอนอยากสินอนน่ะจ้ะอยากสินอนแต่เพิ่นนี่บ่มีอาการหยังเพิ่นว่าจังซี่ตอนแรกเพิ่นเข้ามาเลยเพิ่นกลับมาจากเฮ็ดงานเพิ่นบอกว่าโอ้ยแขนยกบ่ขึ้นเพิ่นว่าอีหลีบ่เฮาก็เลยว่าจังซี่เพิ่นว่าอันโอ้ยหลอกตัวเพิ่นว่าเฮ้ยก็เลยว่าสิเนาะ หั่นละแล้วก็ไปวันที่21เพิ่นก็สิได้อีกเข็มหนึ่งก็คือได้2เข็มเนาะจ้ะแล้วก็ค่อยน่าสิต่อเพิ่นอีกประมาณ2อาทิตย์นี่แหละจ้ะหมายถึงว่าจากเข็มแรกของเพิ่นมื้อนี้ก็อายุ49แล้วก็ลงมา40เนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็อยู่ในเกณฑ์เฮาจังซี่นะจ้ะน่าสิอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ข่อยก็สิน่าสิได้เข็มแรกจังซี่นะจ๊ะโอเคมื้อนี้กินข้าวจ้ะทุกคนกินข้าวเนาะแล้วก็
อือฮึ
ยำปลาแซลมอนปลาร้าจ้ะทุกคนนั่นแหละ
อือฮึ
อเล็กกินเลย ลงมือเลย
นี่พาสต้า <laughs> พาสต้าลูกชิ้นเนื้อ
นะเออ ขอดื่มนมก่อนจ้ะอเล็กดื่มนมคือแม่นมแอลมอนจ้ะ แอลมอนนี่เพิ่นเอาไปคั่วก่อนจ้ะมันคือหอมๆกินคั่วน่ะนะ เอาพริกวะเดี๋ยวเอาพริกให้บักหยองก่อน แมทธิวเพิ่นกินของว่างไปแล้วกินไปตั้งย่างหลายเลย อันนี้ค่อยได้พักอันกะลำหัวแข็งนะจ๊ะพวกแขกตุรกีเพิ่นที่ขายพิซซ่านะจ๊ะเพิ่นก็สิเอาไปดองจังซี่เนาะมันก็สิออกแบบมันเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะอร่อยค่อยมักกิน
อืม นี่ผมไม่กิน
ทุกคน เด็กเอ้ย
ครับ
ใช่ ยังไม่ได้กิน <laughs> ให้ทุกคนดูเฉยๆ แซ่บเด็ก ข่อยมี ผักชีลาว แล้วก็ผักชีหอม
มาอร่อยดี
ดูคน <laughs> เล็กกินปะ
มากิน
บ่กิน เดี๋ยวเอาคลุกกันจ้ะให้มันเข้ากับ น้ำปลาร้า โอ้โห มันเป็นปลาร้ามันเป็น แซลมอนสดมันบ่คาวเด้อจ้ะมันบ่คาวแล้วก็ กะล้างทำความสะอาดอย่างดีคือว่าจ้ะ นั่นล่ะ อเล็กบอกทุกคนยังอเล็กได้อะไรกิน
พาสต้าแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็
ลูกชิ้นไก่ครับไม่ใช่ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นไก่ แล้วก็นี้ไม่ใช่อะไร
อันนั้นเป็นฮอทดอกนั่นแหละ
ฮอทดอก
หรือว่าเป็น หมูยอกับเนื้อยอรวมกัน เพราะว่ามันเป็นฮอทดอกใหญ่เรียกเนื้อยอหมูยอก็ได้
ครับแล้วก็เบคอนนี่ผมชอบเบคอน
ทุกคน แซ่บมากจ้ะ
วันนี้อาหารที่โรงเรียนแซ่บมากมีพาสต้าสลัด แล้วก็มีขนมปังโอ้แซ่บดี
เอานี่ดีกว่า
ขนมแอลมอนด์ ก็ผักต้องกินผักมันแซ่บ
ถามแมทธิวว่าสิกินหยัง เจ้าของมาสายน่ะฟุตบอลน่ะ กินอันพาสต้ากับอัน เบคอนก็ได้เพิ่นว่าจังซี่เอาง่ายๆอีแม่เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นบ่ได้กินข้าวนำเฮาจังซี่น่ะจ้ะ ก็เลยได้
อันนี้แม่ไม่ได้หั่นลูกชิ้นไก่
ไม่ได้หั่น
ไม่เป็นไร
เอาเลยอเล็กมากินผักชีลาว มึงแซลมอนพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อเล็ก
ไม่ อืม
อเล็กเพิ่นตัดสินใจที่สิบ่เป็นนักกีฬาแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นต้องรักษา ขาเพิ่นน่ะจ้ะทุกคนไผที่ถามมาว่าขาอเล็กเป็นจังใดก็คือ ช่วงที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาในการเล่นกีฬาน่ะจ้ะ ช่วงใหม่ๆนี่ กล้ามเนื้อน่ะจ้ะมันบ่ได้ฉีกขาดแต่ว่าหมอบอกว่ามันเป็นจังซี่บ่เล็ก
จะออกเนี่ย
มันออกนิดหน่อยจังซี่บ่ เหมือนกับมันแบบข่อยก็บ่ฮู้แต่ว่ามันบ่ได้ฉีกขาดจังซี่นะจ๊ะแต่ว่ามันแบบ เหมือนกับมันแยกจากกันจังซี่นะ แต่พอ ระยะเวลาก่อนที่สิเข้าไป เข้าอุโมงค์เพื่อตรวจเนาะจ้ะก็คือช่วงนั้นน่ะเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะจ้ะเริ่มดีขึ้นแล้วผลสรุปรวมทั้งหมดแล้วเนาะจ้ะ เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็ตอนที่ไปตรวจนะก็ยังเห็นว่ามันแยกอยู่กำลังสิแบบเข้ากันจังซี่นะจ๊ะ เพิ่นก็เลยว่าสาเหตุอาจสิเป็นตัวนี้ก็ได้ที่เฮ็ดให้เพิ่นเจ็บขาจังซี่นะจ๊ะก็คือกล้ามเนื้อ นั่นล่ะบัดทีนี้มันดีขึ้นแล้วบ่ ดีขึ้นแล้วจ้ะแล้วทีนี้ก็แต่ว่าอเล็กก็ตัดสินใจว่าสิบ่เป็นนักกีฬาแล้วเพราะว่า อาจสิเกิดอุบัติเหตุได้อีกจังซี่นะอเล็กเลยตัดสินใจว่าสิบ่เป็นนักกีฬา นักกรีฑาวิ่งแล้วด้วยจ้ะทุกคนจ๋าหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ ในช่วงระยะนี้เดี๋ยวหลังวันเกิดนี่จ้ะเดือนเนี่ยเพิ่นเดือนเกิดแม่นบ่หลังวันเกิดเนี่ย ก็สิเริ่มขับรถแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าอายุ16แล้วอยู่นี่ก็เริ่มแบบเข้าคอร์สค่ะเรียนรู้การ ป้ายจราจรจังซี่นะจ้ะกะเพิ่นก็สิมีแนวใหม่เฮ็ดจังซี่นะจ้ะ แต่ว่าก็อเล็กก็สิไปออกกำลังกายแบบวิ่งวิ่งกับพ่อจังซี่แบบออกกำลังกายจังซี่นะจ้ะก็ประมาณนี้เนาะ นั่นล่ะ แม่นบ่ จะไปวิ่งอีกไหม
บอก
อืม นั่นล่ะ เดี๋ยวต้องขับรถไม่มีเวลา
ไม่ต้องอยู่ด้วย
เลยแบบตัดสินใจ เพิ่นตัดสินใจเองดอกจ้ะแต่ว่าข่อยนั่นถามอยู่เป็นประจำว่าอเล็กนั่นอยากสิไปแล่นอีกบ่
อือฮึ
นั่นล่ะ
บอก
อืม อร่อยไหม
อร่อยดีไหมทำมันนี้อร่อยมาก
แม่ทำอันนี้อร่อยมาก <laughs> เครื่องเคียงมันเยอะลูก
จริงๆผมทำอันนี้ได้ด้วย
อันนี้เหรอ มันง่ายเนาะ
อือฮึ ง่ายแล้วก็เสร็จ
ใช่ โอ้โหทุกคน ชิ้นแบบนัวๆมากเลยจ้ะ
อือฮึ
บ่ค่ายเพชรปันใดจ้ะ
ผมครับ วันนี้ผมกลับบ้านสายนิดหน่อย
อืม ทำไม
นะ
ทำไม
เพราะแบบเพื่อนผมจะไป ก็ผมต้องพูดบายบาย ไม่ต้องพูด
เพื่อนจะกลับไปต่างประเทศ
อือฮึ
เป็นคนที่ไหนนะประเทศอะไร Hvor hun kommer fra?
Det er ikke der hun skal.
Hm?
Det er ikke der hun skal. Hun skal til Libanon.
เลบานอน ไปอะไร Ferie?
Mhm.
Bare ferie?
Tror jeg.
Er ikke hjemme Nei? เพิ่นไปเลบานอนจ้ะหมู่เพิ่นหลังสอบเสร็จแล้วเนาะ
Mhm.
อเล็กก็เลยมาโรงเรียนสายมาจากโรงเรียนสายนะจ๊ะมื้อนี้ เพราะว่าอันไปส่งหมู่อะล่ะไปล่าหมู่อะล่ะ
อืม
แซ่บทุกคน
อืมผมอยู่ที่โรงแรมประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง ก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
แค่ส่งข้อความหาแม่ ว่าตัวเองมาสายก็พอแล้ว กินเลยเอาเลย
อืม
แซ่บมากทุกคน แซลมอนอร่อยมากเล็ก สุดยอดเลย เอามาจุ่มน้ำ
บ่รู้
เบคอนมันตก
อิมมิลี
อิ่มอีหลีเลยป่ะ อิ่มหรอป่ะ
อืม กินเยอะ
กินเยอะ กินเยอะก็ได้ลูก แม่กินขนมอะไรไปชิ้นหนึ่ง
หืม อะไร
แม่กินขนมอะไรไปชิ้นหนึ่ง
อืม ได้ได้
ได้ได้ อร่อยมาก
ใกล้เสร็จแล้ว
อืม นัวมากทุกคน อร่อยมาก
มีเบคอนเยอะ
เล็กอร่อยมากลูก
อันนี้ด้วย
แซ่บมากทุกคน
อือฮึ นี่ ฟังเสียงผักเยอะเยอะ
เอาล่ะทุกคนมื้อนี้ก็กินกันสองคนเนาะจ้ะโอเคจ้ะสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณที่แวะทักทายกันในคลิปนี้เนาะจ้ะหรือคลิปก่อนๆนู่นเนาะจ้ะทุกคนจ้าพบกันใหม่ได้อจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย